สวัสดีครับตอนนี้ช่างบัตรจะมาลอง test งานสองระบบนะครับผม ตอนนี้จะเป็นเป้าปูนพลาสเตอร์นะครับผมเป็นเป้าตุ๊กตานะครับ ก็จะมาลอง test ลูกแปดมิลนะครับผมงานสองระบบ ตอนนี้ก็บอกเดียวยิงได้ทั้งสองระบบผม ยิงนกยิงปลานะครับ ใช้ได้ทั้งลูกแปดมิลแล้วก็ลูกยิงปลาในกระบอกเดียวกันนะครับ เดี๋ยวช่างบัตรจะมาลอง test นะครับผม ตอนนี้สามารถใส่ได้ทั้งสองลูกพร้อมกันนะครับสำหรับลูกแปดมิล เป้าระยะอยู่ประมาณที่สิบสองเมตรนะครับ เป็นตุ๊กตาปูนพลาสเตอร์นะครับผม สำหรับท่านใดสนใจก็สั่งทำได้นะครับผมสำหรับงานสองระบบนะครับ ใช้ยิงนกยิงหนูยิงปลาไล่นกพิราบ ไล่กระแลกกระตอ กระรอกกระแตนะครับผมตามผักสวนผักผลไม้ได้นะครับผมตามไร่ตามสวนได้นะครับ ตัวนี้ใช้ลูกเลื่อนเป็นตัวส่งลูกนะครับผมทั้งลูกดอกยิงปลาแล้วก็ลูกแปดมิลนะครับผมไม่ต้องเปลี่ยนยางใหม่นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนยางใหม่นะครับผมใช้ยางชุดเดียวกันนะครับ สำหรับท่านใดอยากใส่สองลูกพร้อมกันก็ได้นะครับผมเป็นลูกโดดนะครับผมอันนี้ตอนนี้ช่างบัตรใส่ลูกเดียวนะครับก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับผม สำหรับต่อไปก็จะมาลองเทส ยิง ลูกดอกนะครับผมตอนนี้ขึ้นยางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเป้าขวดน้ำนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้ลูกเลื่อนเป็นตัวส่งลูกเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าช่างบัตรฝังแม่เหล็กแรงสูงไว้สองตัวนะครับลูกดอกจะไม่ไหลออกจากรางนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับผม ตัวนี้เป็นยางดำสิบสี่มิลนะครับผม ยางดำสิบสี่มิลนะครับผมรูในหกที่แถมไปนะครับ สำหรับท่านใดอยากได้แรงๆก็ไปเพิ่มยางได้นะครับผม ไปเพิ่มยางเป็นสิบหกมิลก็ได้นะครับ เป็นงานสองระบบนะครับผม เดี๋ยวไปดูเป้ากันนะครับ ก็ถ้าใดสนใจก็สั่งทำได้นะครับผม inbox ได้นะครับผมหรือ add ไลน์ได้นะครับผมก็ ฝากผลงานมาด้วยนะครับผมอุปกรณ์หาปลานะครับหน้าไม้ยิงปลาช่างบัตรนะครับผม มีทั้งช่องทาง Facebook แล้วก็ช่องทาง TikTok แล้วก็ยูไอของ เพจนะครับผมทางเพจนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม